นอนคนเดียวเลยผม นอนที่กระท่อมนู่นแหละ ที่ ครูไปเห็นนั่นแหละ
ครับ
ฝันว่าแอนฟิลไปสัมผัสเขาบอกเลข มันมีเลขแกะสลัก ไม้สวยมากเหมือนไม้พยุง แกว่าตา นี่เลขมันออกตัวนี้ นี่หนูเอามาได้
อืม
หนูมีคนให้หนูเอามาให้ มันมี ผมมองดูนะอันนี้ ผมนอนฝันนะ มองดูที่เขาหยิบ กระดานไม้พยุงอ่ะที่เขาแกะสลักมันเป็นแผ่น
ครับ
ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันกว้างหน่อย หน้า8ประมาณนั้นแหละ
หน้า8
ผมดูเขาให้
สี่ทุกคนทุกท่านนะครับ พาคุณชมมาตามคุณตาน้องแอนฟิลนะครับตอนนี้ได้เดินทางมาที่วัดไพรพัฒนานะครับจะมาทักทายมาสนทนาเห็นว่าฝันดีด้วยนะครับ คุณตานะครับคนที่จะ ตามก็ สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับทุก
ลุงตา
สวัสดีค่ะ
ท่านครับ
สวัสดีครับ เห็นว่าฝันดีนะครับงวดนี้ฝันว่าไงบ้างครับตามครับ
คือ ฝันดีมากครับ เพราะว่า ผมอยู่ดูแลสวนเนาะเงาะทุเรียนแล้วก็
ครับ
คืนวันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ แล้วก็นอนคนเดียวเลยผม นอนที่กระท่อมนู่นแหละ ที่ ครูไปเห็นนั่นแหละ
ครับ
ฝันว่าแอนฟิลไปสัมผัสเขาบอกเลข มันมีเลขแกะสลัก ไม้สวยมากเหมือนไม้พยุง แกว่าตา นี่เลขมันออกตัวนี้ นี่หนูเอามาได้
อืม
หนูมีคนให้หนูเอามาให้ มันมี ผมมองดูนะอันนี้ ผมนอนฝันนะ มองดูที่เขาหยิบกระดานไม้พยุงอ่ะที่เขาแกะสลักมันเป็นแผ่น
ครับ
ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันกว้างหน่อย หน้า8ประมาณนั้นแหละ
หน้า8
ผมดูเขาให้ผมดู310อันนี้เลขต่ำมาก
นี่คือเลขฝันเนาะไม่
ครับเลขฝัน ไม่ได้เขียนนะนี่เลขผมฝันโดยตัวผมเอง
อันนี้ ฝันก่อนเขียน
ครับ
ฝันก่อน
ฝันคนเขียน
อันนี้ฝันก่อน
ฝันก่อนเขียน
ครับฝันก่อนแล้ว
ค่ะ
เขาเขียนเมื่อวันเสาร์เมื่อวาน
ค่ะ
ผมฝันได้ประมาณ3 คืนแล้ว
เขาเขียนให้ทีหลัง
ครับเขาเขียนให้เมื่อวานวันเสาร์ตอนเที่ยงแอนฟิลที่เขียน อันนี้ความฝันของผม มันผ่านมา 3-4 วันแล้วที่ผมฝันก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้บอกตรงๆเลยแนวทางที่นอนฝันครับ
เป็นความฝันเฉยๆนะครับ
ความฝัน
ที่บอกว่าน้องไปเขียนให้หรือไปบอก
แต่ แกะสลักมามันไม่ใช่ว่าเขาแกะลึกนะมัน ขึ้นสูงแบบนี้เลยเนี่ย
อืม
3 ตัว ตานี่เลขหนู
ตานี่เลขหนู
เขาโยนให้ตา ผมก็ดูกับยายนอนเห็นตั้งยายแกแหละ แฟนน่ะ
อืม
ก็เห็นโอ้ เลขอะไรแบบนี้ว่าสวยแท้เขาใครแกะสลัก
สามตัวตัวเดียวเลย
ตามตัวตัวเดียว กระดานแผ่นหนึ่งเท่านั้นแหละอันนี้ความฝันผม
เลขอะไรนะตอนนั้นคือความฝันเนาะ
ครับความฝันในตัวผมมัน
ครับ ก็ฝันจะหลอกหรือจริงเราก็ไม่รู้เนาะคือความฝันเนาะ
ครับอันนี้ฝันเห็นหลานน่ะเนาะก็หลานเขาบอกอย่างนั้นผมก็เล่าอย่างนั้นเลย
อืม
ผมก็จำได้เลยนะที่ฝันน่ะ
ครับ
ลุกมาแล้วก็เขียนไว้เลย
เขียนไปเลย
<laughs> เขียนไว้เลยกลัวลืม
กลัวลืม ก็ลุกมาแล้วลืมอย่าง
อืม
ว่า
เงี้ย
ถูกไม่ถูกออกไม่ออกผมก็ไม่ทราบเพราะว่าความฝันทุกคนเนาะมัน 1,000%ก็1%ถูกครั้งหนึ่งก็มีครับความฝัน
ครับเนาะความฝันเนาะมันเป็นเรื่องราวที่มันฝันโดยเฉพาะน้องเอ็นฟิลกำลังมาแรงด้วยนะครับ
ครับ
ก็ฝันเห็นว่าน้องเอ็นฟิลชี้เลขในความฝันอีกเนาะ
ครับที่เลข ไม้สวยมากไม้พยุงกระดานไม้แดงโอ้สวยมากแกะสลักเอ๊ะ
ในช่วงนั้นก็กำลังคิดอยู่ว่าน้องจะเขียนเลขให้วันไหน
แต่ผมไม่คิดนะ
เคยคิดไหม
ไม่คิดว่า
อืม
เขาเป็นไข้ด้วย เป็นไม่สบาย
อืม
อาทิตย์กว่าผมก็เลยไม่คิดเขาเขียนให้มาให้กับเรื่องของเด็กเนาะปกติ
จ้ะ
อืม
ธรรมดาเราไม่ต้องไปซีเรียสอย่างนี้นะ
ไม่เคยทำเลย อืมไม่เคยถามเลยว่า เมื่อไรจะเขียนให้อะไรไม่ได้ถามเลย
ไม่เคยถาม
อืม
ก็ถามยายเวลาตอน ขึ้นมาจากสวนแล้วก็ไปเล่นแต่บ้านยายตลอดนี่มันนี่นะ
ครับ อืม
พวกเราก็คุยกันแต่เรื่องงานเรื่องทำอย่างนี้อย่างนี้ ไม่เคย คิดว่าให้เขาเขียนบอกให้เขาเขียนไม่คิด
ไม่คิด
พอวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ หลานก็จะไปกับผมตลอดอยากไปเล่นกับตา
ครับ
อยากไปเขียนเลขที่นู่นเล่นกับตา เขาก็พูดแต่อย่างนี้แหละ
อ๋ออยากจะไปเรื่อง
แกก็เขียนให้มาตลอด อันนี้เข้า15 งวดแล้ว
15 งวดแล้วอาทิเขียน
ครับ 15 งวดนี่แหละเพราะว่ามัน14 งวดแล้ว
4 งวดที่ผ่านไปอันนี้เข้ารอบ15
ที่เขาครับ ครับอันนี้เข้ารอบ15
อันนี้เลขความฝันเราจะเน้นเลขความฝันก่อนนะครับ
คือ น่าจะมีเซนส์จริงๆแหละเพราะว่าน้องคนนี้เขา
สี่ เขาเป็น
เขียนให้ตั้ง14 งวดแล้วย่างเข้า15 งวด วันนี้เนาะ
อันนี้เอาเลขความฝันของคุณตาก่อนเนาะ
ครับอันนี้เลข
ครับ
ของผมครับความฝัน
เลขของน้องค่อยเอาอีก
ครับ
ชุดหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้เลขความฝันของผมเอง
คือ คุณตาเปิดใจแต่ตั้งแต่หลานคนนี้มานี่ เขาเรื่องเลขเนี่ยเขามาได้มายังไงทำไมเขารู้
อันนี้ตั้งแต่เขาอายุประมาณ3 ขวบ3 ขวบนะเขาให้ถูกอ่ะ3 ตัว
อืม
อันนี้ ผมก็แปลกนะเด็กคนนี้
อืม
ผมแปลกเพราะว่ามันไปชี้รถทะเบียนของแม่เขาอ่ะออกมาใหม่ๆไปชี้6628แม่นี่เลขมันยังหัดพูดแหละ
อืม
มันไปชี้เดินไปชี้แม่เขาก็เลยไปมันเกือบเที่ยงแล้วนะเขาไปซื้อตามเป๊ะ
อืม สามตัวเลย
3ตัวตรงเลย
ตัวตรง
ไปชี้เลย
ครับไปชี้ตั้งเลข628มันไปชี้เลข6ก่อนมันเรียงมาแบบนี้เด็กน้องมันชี้มันให้ตั้งแต่เขาอายุ3
อืม
ขวบอ่ะ
คุยยังไม่ชัดเลย
เพราะว่า ครับ ผมก็เลยติดตามมาเอ๊ะ
อืม
มันแม่นวะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาตลอด ครับ
คุณตาได้ตลอด
ครับได้ตลอดทั้งแม่เขานะ
ก็ติดตามตลอด
ครับติดตามตลอดติดตามมาจนถึงปัจจุบัน5
ติดตามว่าเขาจะเขียน
ขวบย่างเข้า6เลย
อันนี้จ้างเขาหกเนาะ
ครับย่างเข้า6 66นี่ก็เข้า6
อืม
ขวบ
ครับ
ครับ แก มันแตกต่างกันกับเด็กอื่นๆอ่ะเนาะ
มันแตกต่างกันเยอะไหมเยอะเลยเนาะ
ครับเยอะครับเยอะ
อืม
ว่าเด็กบางคนไม่รู้เรื่อง แต่เด็กนี้น่าจะมีเซนมีอะไรสักอย่าง ในตัวเขา
คือเหมือนเขามองเห็นอะไรอย่างเช่นวันศาสตร์เขามองเห็นผี
ถ้าวันศาสตร์วันแสนดนตาอะไรเขาก็มองเห็นผีปอกผลไม้กินอย่างเงี้ยเขาก็พูดเอ๊ะนี่มันมองว่าได้ยังไง เด็กผมก็คิดเอ๊ะน่าจะให้เด็กเห็นเด็กมีเซนส์น่าจะมีอะไรสักอย่างนี่นะ เขามีเคล็ดลับอะไรสักอย่างมันมี เจ้าที่เจ้าทางน่าจะ หาแนวทางบอกหรือมาอยู่ด้วยอย่างนี้เนาะ
ครับ
เด็ก
อืม
ครับ
มองเห็นผีคือดวงตาเขาพิเศษ
ครับ
แล้วเลขพลังจิตอีกอย่างหนึ่งคือเลขพลังจิตเขานี่มายังไงเลขพลังจิตเขาเคยคุยมีใครคุยให้ฟังไหมไม่มีนะ
อันนี้พลังจิตเริ่มตั้งแต่ออก63หรือยังไง63เนาะ
เขาคุยเองอะไรเองหมดเลย
ครับ เลขพลังจิตเขาคุย2 ครั้ง
อืม
11เอ๊ะอะไรผมก็จำไม่ได้มันหลายงวดเนาะเพราะว่า เขาก็บอกเริ่มบอกเลขพลังจิต2 ครั้ง ไอ้63 3663แล้วก็งวดนี้ งวด วันนี้ อันนี้ที่เขาเขียนเขาไม่ได้พูดเลขพลังจิต อันนี้เขานั่งสมาธิคิด
อืม
มอง คิดอะไรอยู่ซึมๆแล้วก็ ตอนผมอยู่ด้วยเขาไม่เขียนผมก็เลยขึ้นไปอยู่บนครัว
อืม ครับเดี๋ยว FC รอติดตาม
ครับ
ในคลิปหน้านะครับ
เขาก็เลยเขียน
และเอาความฝัน
เลขเขียนเอาความฝันเน้นความฝันของคุณตาก่อนนี้ฝันคือเลขเดียวเลขอะไรนะตาฝันเมื่อกี้
คุณตา
310ครับเลข ที่
ฝัน
310
ครับ310แกะสลัก
แกะสลักไม้พยูง
ที่เขาแกะสลัก ฝันเห็นแกหยิบเอาไปให้ตานี่เลข
สถานีเลข
แก เลขนี่ไม้มีเลขตา แอนฟิลนะฝันเห็นแอนฟิล
310
310
ในหินแบบนี้เลยบ่
เป็น
คือมันเป็นกระดาน
ไม้พยูง
มันจะสูงแบบนี้เลขที่เขาแกะสลัก
อ๋อ
ผมก็ฝัน
เป็นนูนๆเนาะ
ครับ
เป็นนูน
นูนๆสูงๆ
เป็น
ชัดมากอ่ะ
310 อะไรนะ310 FC ที่มัน
310
310อันนี้เป็นความฝันก่อนเนาะ
ครับ
ฝันของคุณตา
ครับ
ฝันของคุณตานะครับ
น้องแอนฟิลที่
แอนฟิล
น้อง
ฝันในน้องแอนฟิล
แอนฟิลแกะสลักหรือว่าชี้เฉยๆ
คือเขาไปหยิบ มาที่อื่นไม่รู้ของใครนะนี่ความฝันนะเขาเอาไปให้ตานี่
อ๋อไปหยิบมาที่อื่น
ที่เลข
หนูได้เลขมันติดไม้มันมีอยู่กับไม้
อ๋อ อืม
เขาก็ให้ผมดูผมก็ดูกับยายฝันเห็นทางยายแกด้วย มันน่า เลขชัดมาก
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นในความฝันนะ
อันนี้
สำหรับ
ความฝัน
แต่ตาจะมาซื้อลอตเตอรี่ด้วยวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ในความฝัน
ก็เอาตัวนี้เลยด้วย
เอาตัวนี้ด้วยนะครับ สามอะไรนะ
310
310
10
310นะครับอ๋อโอเค310 นะครับ
สามตัวเอง
เลขความฝัน 310
เพราะว่าเห็นยังไงก็จำได้อย่างนั้นแหละความฝันนะ
ครับ ครับขอบคุณคุณตามากเดี๋ยว
ผมก็ไม่ทราบมันถูกหรือไม่ถูกแม่นหรือไม่แม่น
ติดตาม อีก คลิป
ขอบคุณคุณตานะ
เลขน้องเอ็นฟิล
ครับ
คะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับขอบคุณตามากนะครับฝันครับเลขความฝันด้วยครับ
สำหรับอัปเดต สวัสดี
ครับ
ตัวเดียวครับ310นะครับ
ครับ